เดือดเดือดเดือด เดือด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 โอ้ยเดือด ไหนไม่เห็นโดนมีโอ้ยโดนนี่ไง เดือดเกิน เดือดเดือดอย่าหลุดนะจ๊ะ ไปไป อุ้ยเต็มถัง เขาข้างได้นี่เห็นบ่ไม่ได้อาปากเลย ตีแม่ไต
ไม่ตีไม่ถึง
อ้าว ฟาวไปให้ นี่มันเซาขึ้นแล้วนะ ตีแล้วไหม ตอนนี้แม่นเบิดเลยเนี่ย โอ้กินเซยบ่เฮ้ย เงึดเด้หัวบีเด้ อ่าโดนโอ้ยหลุด โอ้
รุดเหรอ
เออ
ลงมา
นี่แต่ว่าปานวนเวียนอยู่มันสิกินนี่ เขาก็ได้
เออ โอ้ย
เฮ้ยแม่จิ๊บแม่จิ๊บแม่จิ๊บ แม่มันก็แม่บ่ได้ไงเด้ เออเนี่ยน้ำพังนะ
โอ้ของตา
แม่จิ๊บแม่จิ๊บ เห็นบอกเมื่อกี้ เห็นแต่น้ำหาง
ดูเลย
เห็นแต่น้ำหาง ไม่เห็นตัว โอ้ย ประตูมเนี่ยว่าแม่ก็ได้ เฮ้ยอุตส่าห์จิบ เป็นเบียร์ดีกว่า บัดเบียดมาด้วยสีสีแหล่ๆนะนี่ไว้เนี่ย สีแหล่ๆใบพัดมาเนี่ยอยู่หันอยู่บ่ ใบพัดสีแหล่ๆบ่แม่นใบพัดเอาเอาตัวใบพัดใบพัดใบพัด เออมา เอกเบสพิดไว้กองเยียนะ
เรือก็ไปหน่อย
แป๊บแป๊บ เอายังบังไว้แน่ก็ดีเด้อเพราะว่ามัน เฮ้ยแม่บริการไว้อย่างวะนี่ ที่สึกแดด เอาจะกัดแม่แม่มันอะ โอ้แม่ตีลูกก็กินจังวะนี่ แน่นะ ถือกี่บ่ บ่ถือก็สิเงินดอกว่ะ โอ้
อย่ารุดนะ
ค่อยๆ
ก็ถ่วงบ่
แม่มาจาก สองตัวโอ้เร็วๆขึ้นมา นี่รุดจ่อยโอ้ยสาโพด ก็สองตัว
นี่เลย
แม่อยู่ใส่บ่
ได้เลยเดี๋ยว
เออขยะมันใส่รถ โอ้ตู่เหมือนกูเลยนะเอาไหมครับมัน เอาลูกมันก่อนดอกจังหวะนี่ เหยื่อคือเป็นอันนี้ ดึง คุณน่ะกูกินได้สีมาโหลดนี่
สร้างว่าเด้อ
กูได้สีมาเดียวจะเคย โอ้ย
อีหลี
รุดเมื่อกี้คุณน่ะอะไรแม่
สีไม้อีหลี
โดน โอ้โดนโอ้ยรุด
เอ้าหลุด
อย่ามัน ดูสิความเดือดของมันน่ะ สองตัว ไม่อยากกินหอนน้ำมาดิให้กินน้ำก่อน.